หลายคนนะครับผมเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วนะครับ แต่ยังไม่มาเปลี่ยนการชำระเงินใน Netflix นะครับผม ซึ่งการชำระเงินใน Netflix นะครับผม จะต้องใช้เบอร์มือถือสำหรับใครที่ชำระเงินแบบ True Money Wallet นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับ เราจะต้องมาเปลี่ยนการชำระเงินใน Netflix ด้วยนะครับผม เพื่อที่ Netflix นะครับจะได้เรียกเก็บเงินได้ถูกวิธีนะครับผม ใครที่เปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วนะครับ หรือว่าใครที่ไม่ใช้เบอร์เดิมในการชำระ Netflix นะครับผม สามารถทำตามผมได้เลยนะครับผม ไปดูกันเลยครับ ก่อนจะรับชมนะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เครื่องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะครับ เป็น iPhone สิบเอ็ด นะครับผม iOS นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผม ให้เข้าไปที่ Safari หรือว่า Google Chrome ก็ได้นะครับ ให้พิมพ์คำว่า Netflix นะครับ N E T F L I X นะครับผม ในหน้าการค้นหานะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกที่ลิงก์แรกเลยนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นหน้าหลักของเบราว์เซอร์ Netflix นะครับผม ให้เรากดไปที่เข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นนะครับ Netflix นะครับจะให้เราเข้าสู่ระบบนะครับ โดยใช้อีเมลหรือหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ ที่เราใช้สมัคร Netflix ไว้นะครับผม ของผมจะมาสาธิตในวันนี้นะครับ จะเป็นการล็อกอินด้วยอีเมลนะครับผม ของผมใช้ Gmail ในการล็อกอินนะครับ ป้อนข้อมูลอีเมลหรือหมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้สมัครใน Netflix เมื่อเราป้อนข้อมูลเสร็จนะครับ ให้เรากดคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นนะครับ มันจะขึ้นมาหน้าต่างเลือกผู้ชมนะครับผม ให้เลือกไปที่หน้าต่างผู้ชมของเราเลยนะครับ ของผมเลือกเป็นตัวสีเหลืองนะครับผม ซึ่งใครที่ใช้ Netflix นะครับ ก็จะรู้ดีนะครับว่า User ของเรานะครับ เป็นรูปอะไรนะครับผม ให้จิ้มของตัวเองเข้าไปเลย ต่อมานะครับ มันจะเป็นหน้าหลักของ Netflix นะครับผม ให้เรากดไปที่ขีดสามขีดมุมซ้ายบนสุดของ Netflix นะครับผม มันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับผม ให้เรากดไปที่คำว่าบัญชีนะครับ ต่อมาจะขึ้นหน้าบัญชีแบบนี้นะครับผม ให้เลื่อนไปที่คำว่าการจัดการข้อมูลการชำระเงินนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าตรงการชำระเงินนะครับ จะปรากฏเบอร์มือถือ True Wallet ด้วยนะครับผม ซึ่งที่ปรากฏนี้นะครับจะเป็นเบอร์เดิมของผมนะครับ ที่ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับผม ผมจึงจะมาสาธิตการเปลี่ยนการชำระเงินนะครับ เป็นเบอร์ True Wallet เบอร์ใหม่ของเรานะครับผม เพราะว่าผมผูก Netflix ไว้แบบ True Money Wallet นะครับผม วันนี้เลยจะมาสอนการเปลี่ยนเบอร์มือถือ True Money Wallet นะครับ ที่ใช้ในการชำระค่าบริการของ Netflix นะครับผม เมื่อมาหน้านี้นะครับผมให้กดไปที่กระเป๋าดิจิทัลนะครับผม การชำระเงินนะครับผมสามารถชำระเงินโดยใช้บัตรวีซ่าหรือว่าการชำระเงินโดยแจ้งยอดค่าบริการทางมือถือได้นะครับผม ในที่นี้นะครับผมจะสาธิตเป็นการชำระเงินโดย True Money Wallet นะครับผม จิ้มไปที่กระเป๋าดิจิทัลเลยนะครับ ต่อมานะครับจะมาหน้านี้นะครับผม หน้านี้นะครับจะบอกว่าหากดำเนินการต่อวิธีการชำระเงินในปัจจุบันจะถูกลบออกนะครับ หมายถึงเมื่อเราเปลี่ยนเบอร์ใหม่หรือว่าเราเพิ่มวิธีชำระเงินโดยใช้ True Money Wallet เข้าไปใหม่อีกครั้งนะครับ มันจะลบการชำระเงินตัวเก่าออกนะครับผม แล้วมันจะนำตัวใหม่เข้าไปแทนที่นะครับ ดังภาพเลยนะครับผม เมื่อมาหน้านี้นะครับผม ให้เราป้อนหมายเลขโทรศัพท์มือถือ True Money Wallet นะครับ ที่เราต้องการจะเปลี่ยนเป็นเบอร์ใหม่นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ เมื่อป้อนหมายเลขโทรศัพท์มือถือเสร็จนะครับผม ให้กดตกลงและกดบันทึกครับ รอสักครู่นะครับผม ต่อมาจะมาหน้านี้นะครับผม ให้เราใส่เบอร์มือถือใหม่ของเราเข้าไปเลยนะครับผม เมื่อป้อนเสร็จนะครับผมให้กดถัดไปนะครับ แล้วระบบจะส่งรหัส โอ ที พี หรือรหัสยืนยันตัวตนของเรานะครับ เข้า เอส เอ็ม เอส ของเราโดยตรงในมือถือของเรานะครับผม เมื่อได้รับ เอส เอ็ม เอส หรือตัวเลขหกหลักนะครับ ให้นำมากรอกที่หน้านี้นะครับ ต่อมาจะเป็นหน้าให้กรอกรหัสพินเพื่อเริ่มใช้งานนะครับผม รหัสพินตัวนี้นะครับ จะเป็นรหัสเดียวกันกับรหัสที่เราใช้ล็อกอิน True Money Wallet ของเรานะครับผม ให้เรากรอกลงไปเลยเมื่อเรากดรหัสพินเสร็จนะครับ มันจะมาหน้านี้นะครับผม ให้กดตกลงเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม เท่านี้นะครับผมก็จะเป็นการอัปเดตวิธีการชำระเงินเป็นเบอร์ True Wallet เบอร์ใหม่ของเราแล้วนะครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม หากมีข้อสงสัยประการใดให้คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ